หายไปไหน ใครเอาไป
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราอยู่ในเกม จำชื่อเกมมันไม่ได้แล้วฮะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ นี่เจอกับมอทท่า นี่ คือ part ที่แล้วผมไม่ได้ดูว่าผมแพ้ไปหรือว่าผมปิดคลิปตรงนี้มันถึงได้เริ่มตรงนี้ <laughs> ลืม จุดอ่อนปรากฏ นี่ อุ้ย ฐานไฟไหม้ ไม่นะ ไม่ ไม่ <sighs> ฮ่า หมดเลย ไม่ชนะ มาครั้งนี้ต้องกดรัวที่สุดที่เราจะทำได้ เอ้ย ลืม เอาอันนี้ ขอดูหน่อยสิ เลเวล 4 จะได้อยู่ตรงนี้อ๋อต้องอัพ นี่ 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 โอเค อัพประมาณนี้ โอ้ นั่นแหละ โอ้โห damage แรงมาก นี่ นี่แน่ ฮ่าฮ่า กว่าจะชนะได้ โอ้ย มานี่ ปุ่ม รถถังผมแรงมากอะ
ชินลุกขึ้นมากินน้ำแก้วนึง
จุบโอเค อัปเกรดรถถัง
อ้าวอัดคลิปอยู่เหรอ หยุดไว้ก่อน
นี่แน่ นี่ ใกล้แล้ว ใกล้จะถึงตรงบอสแล้ว ยังไม่มีสัญญาณก็อดซิลล่ามาเตือน ลาดอนจำได้ดี อันนี้มันเป็นลาดอนของยุค มันไม่ใช่สิ มันเป็นลาดอนของ มันเป็นลาดอนของ Final War อันก็อดซิลล่าภาค Final War เมื่อไหร่จุดอ่อนจะปรากฏพอดี ไม่ อัปเกรดรถถังก่อน ฐาน RPG ไฟไหม้เหรอ หรือว่าฐานคนปกติ ไม่รู้ แต่ที่รู้เอือตายแล้ว ไม่ อุ้ย ลืมใช้การ์ด ลืมไปเลย <coughs> จาม ใช้การ์ดนี่เลย การ์ด ชุบ ชื่อ ปุ้ง เข้าให้ แล้วก็ใช้การ์ดนี่เลย ชุบ ชื่อ นี่ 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 จุดอ่อนปรากฏ damage แรงขึ้น 50% อย่า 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 ไม่ ต้องแพ้อีกอย่างนั้นเหรอ ไม่ อย่า อย่า เออ เหลือแค่ 2.47% ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ผมคลิกผิดใช่ไหมที่จะใช้มัน ไหนขอดูใหม่หน่อยสิ โอ้ย ตอนแรกๆ เราต้องใช้นี่ก่อน ชู่ นี่ เพิ่ม damage 50% แล้วก็ช่วยคน นั่นแหละจุดอ่อนปรากฏ อัปเกรดรถถัง รถถังจะได้โหดๆ เร็วๆ รถถังตีมัน ตี ตี รถถัง ตี RPG ด้วย ตีมัน ตีสิ รถถัง รถ เกือบไปแล้ว รถถังทำงานช้า ถ้ารถถังทำงานช้า ผมจะหักเงินเดือนรถถังวันละ 1 ล้านบาท ก็เท่ากับ 0 บาท <laughs> ผมต้องอัพอันป้อม RPG ก่อนนะ เพราะว่าป้อม RPG มันสำคัญอยู่ อัพป้อมอันนี้ด้วย ไหนขอลองดู damage ป้อม RPG สิ โอ้ ป้อม RPG ระเบิดแบบเท่ากับอันแต่ก่อนของรถถังเลยอะ อัพได้เป็น งั้นเอาป้อม RPG อัปเกรดกลายเป็นแบบนี้ โอเค อัปเกรดไว้ป้อม RPG มันสำคัญ อันนี้ก็สำคัญด้วย นี่สำคัญมาก เราต้องอัปเกรดให้มันเยอะๆ นี่ โอ้ยส่งอะไรมาก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมขออันนี้ก่อนนะ ล้างทั้งหมด ชึบ โอเค แค่ damage คนปกติมันก็เยอะแล้วอะนี่มันเป็นอะไรที่ oh my god มาก เร็วๆ สู้เขา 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 นั่นแหละ สู้เขาเยี่ยม สู้ สู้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 นะอุ้ย มีคนขอความช่วยเหลือเราต้องช่วยเขา มาอีกแล้วไบโอเลนเต้ว้าว นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ แทนก็อดซิลล่าตัวนั้นมา เอ้ย รถถังโจมตีไม่เข้า จำได้นะว่าจุดอ่อนมันอยู่ตรงท้องอะรถถังโจมตีไม่เข้าเลยอะนี่ไงว่าแล้ว ย่าอัปเกรด RPG RPG ก็ไม่ช่วยอะไรเลยมาเฮ้ยลืมใช้การ์ด ลืมใช้การ์ด ลืมใช้การ์ดเลยครับ ก็ว่าอยู่ทำไมเสียเปรียบพี่แพ้ตัวเองลืมใช้การ์ด อันดับแรกใช้การ์ดนี้ก่อน นี่ปึ๊บชูแล้วก็ต่อเนื่องด้วยการ์ดนี้ฮึดชูแล้วก็การ์ดอันนี้เอาออกมาไม่ได้ เร็วๆ สู้เขา สู้เขา สู้ สู้สู้อย่าเพิ่งยอมแพ้ไป อย่าเพิ่งยอมแพ้ อย่า อย่า ไม่ อย่าพึ่ง ไม่ อย่า ไม่ ไม่ ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้
ใช่
เพราะว่าผมต้อง
บ่ายโมง 15แล้วนะ 13 นาฬิกา
นี่ครับ เร็วๆ เราต้องสู้ไบโอเลนเต้ให้ได้ เราเฮ้ย เฮ้ย มันมาได้ โอ้ เดี๋ยว บวก damage 100%ใช้จุดอ่อนปรากฏ ใช้อันนี้แทนหั่นกุ้งดีกว่า ผมไม่น่าคิดผิดเอากุ้งเลย ช่วยเหลือคนก่อน ไม่ใช่เพชรฮะ โอเค ดูโฆษณา โอเค ดูโฆษณาแล้ว ต้องฆ่าไบโอเลนเต้ให้ได้ ทำไมมันอึดจัง
พูดดังๆหน่อย เสียงจะได้ไม่เบา
ทำไมมันอึด โอ้ย อะไรเนี่ย กดผิด นี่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  ถ้าผมมีก็อดซิลล่าผมชนะไปตั้งนานแล้ว แต่ผมเผลอขายก็อดซิลล่าสิ ผมจะเอาไบโอเลนเต้มาชดใช้กับก็อดซิลล่าที่ผมเผลอขาย เพิ่ม damage อีก ไม่ อย่าพึ่ง อย่า ไม่ อย่า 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 เฮ้ย สงสัยต้องอัปเกรดแล้ว อุ้ย เหลือแค่นิดเดียวก็ ต้องสู้ไบโอเลนเต้ให้ได้ นี่อัพรถถังมาเยอะแล้วนะ ยังสู้ไม่ได้อีก งั้นผมจะเก็บอันแต้มไว้เพื่อจะใช้อัน ผมจะเก็บแต้มไว้ใช้อันเนี้ย อันลำแสงปืนใหญ่กับ เลดทอยาร่างแรกอะ รถถังก็ อุ้ย ก็ว่าอยู่ทำไม รถถังไม่มา เฮ้ย รถถัง ไม่อีกแล้ว ไม่น่าไปเล่น ไม่น่าไม่ดูรถถังเลย ดูแต่ไบโอเลนเต้เพื่อที่จะฆ่ามัน แต่ว่าไม่ได้ดูป้อมรถถังเลยว่าป้อมรถถังเป็นยังไงบ้าง ว่าสบายดีไหมได้แบบอันนี้พังหรือเปล่า นี่ เอาไปเลดทอยเยอร์ แล้วก็ลำแสงปืนใหญ่ยังไม่มา เร็วๆ ลำแสงปืนใหญ่มาสักทีได้ไหม ไม่ ไม่ ไม่นะ ลำแสงปืนใหญ่ไม่ยอมมา ผมว่าผมเก็บ เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า ผมว่าผมต้องอัพอัน คนทหารอันเนี้ยดีกว่า อัพให้เยอะเลย นี่แหละ ประมาณนี้ RPG ก็สำคัญนะ เพราะว่ามันออกมาเร็วอยู่นิดนึงนะ พล RPG ป้อมรถถัง เอ้า ทำไมไม่อันนี้ล่ะ เนี่ย เออลำแสงปืนใหญ่ เอาไปทวงเวลา ไว้ก่อน เอ้ย ไม่ได้ เฮ้ย ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยครับ บ๊ายบาย